สวัสดีครับ วันนี้ทาง Cotora จะมาแนะนำวิธีการล้างแอร์ภายในรถยนต์แผงคอยล์เย็น และภายนอกแผงคอยล์ร้อน เรามาเริ่มล้างแผงคอยล์เย็นภายในรถยนต์กันก่อน ซึ่งจะช่วยลดปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นอับแอร์ไม่ค่อยเย็น รถที่เราสาธิตเป็นรถ Toyota Camry รถรุ่นใหม่นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอตัวแผงคอยล์เย็นเนี่ยจะอยู่ใต้คอนโซลนะครับใต้นี้นะครับส่วนเป็นรถบางรุ่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางรุ่นเนี่ยอาจจะอยู่ทางด้านซ้ายใต้ผู้โดยสาร อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีนี่นะครับ Cotora โฟมล้างแอร์ 3 in 1 ตัวนี้ขวดเดียวสามารถล้างได้ทั้งแอร์รถยนต์แอร์บ้าน แผงคอยล์เย็น แล้วก็พัดลมกรงกระรอกของแอร์บ้านนะครับจบในขวดเดียว เราได้ทำคลิปวิดีโอวิธีการล้างแอร์บ้านอย่างละเอียด และวิธีการแก้ปัญหาเช่นแอร์น้ำหยดแอร์ไม่เย็น ท่านใดสนใจสามารถรับชมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือท่อสายยางหัวทองเหลืองที่มีรูเล็กๆ ขนาด 3 รูนี้นะครับ เพื่อการทำความสะอาดที่เป็นฟองได้ดีมากยิ่งขึ้น มีขนาดความยาวอยู่ที่ 48 เซนติเมตร วิธีการใช้ก็คือสอดเข้าไปในช่องแอร์เพื่อให้มันล้วงเข้าไปถึงตรงแผงคอยล์เย็นนะครับ ให้ได้มากที่สุด เราก็เขย่ากระป๋องนะครับ ให้โฟมเกิดการเข้าตัวกัน เราก็ปลด safety lock นะฮะ ง้างหลอด ในระหว่างนี้แอร์เราจะต้องปิดนะครับ ปิดเครื่องยนต์ปิดแอร์ใส่หลอดเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปในท่อ ในช่องแอร์ ให้ลึกมากที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็ฉีดได้เลยครับ ประคองจับตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ ฉีด นะฮะฉีดจนกระทั่งฟองมันเอ่อล้นขึ้นมา ให้โฟม พุ่งออกมาอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดอีกช่องหนึ่งยังไม่พุ่งก็เอาเพิ่มใส่เข้าไป ประมาณนี้ครับ หลักการทำงานของโฟมนะครับ โฟมจะค่อยๆละลายกลายเป็นน้ำแล้วก็ไหลลงสู่แผงคอยล์เย็นข้างใต้คอนโซลนะครับ แล้วก็ไหลลงสู่ท่อน้ำทิ้งของรถยนต์ใต้ท้องรถไหลออกไปเองเราไม่ควรและไม่แนะนำให้ฉีดน้ำล้างตาม เนื่องจากภายในนี้เป็นโพรงเป็นพลาสติก บางครั้งข้อต่ออาจจะมีการเก่าชำรุดน้ำเนี่ยมันก็อาจจะซึมแล้วก็รั่วไหลไปสู่พวกสายไฟฟ้าได้ง่าย เราก็ไม่ควรใช้น้ำล้างตามนะครับ หลังจากฉีดโฟมลักษณะอย่างนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้โฟมละลายไปเองนะครับ ขั้นต่ำ 60 นาที หรือจะนานกว่านั้นก็ได้ ส่วน ช่องโพรงอากาศสำหรับแอร์นะครับ ช่องทางด้านซ้ายและขวานั้น เราจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้ เพราะว่าอย่างไรแล้วแต่มันเป็นแค่ช่องโพรง ซึ่งตัวที่เราต้องการทำความสะอาดนั่นก็คือแผงคอยล์เย็นอยู่ที่ใต้คอนโซลนั่นเอง เราฉีดตรงเนี้ยน้ำยาตัวโฟมเนี่ยก็จะไหลลงไปสู่แผงคอยล์เย็นโดย automatic อยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เราสามารถทำความสะอาดได้นั้นก็คือใต้ลิ้นชักนี้นะครับของผู้โดยสารอยู่ตอนหน้าเราเปิดออกมาเลยอย่างนี้ เราจะเห็นเดือยนะครับ1จุดขวามือและซ้ายมือ รวมทั้งตรงนี้อีก1จุดนะครับวิธีการถอดลิ้นชักตัวนี้ของรุ่นนี้นะครับก็ดึงตรงนี้ออกมานะฮะดึงออกมา ใช้มือดึงฮะได้ยินไหมครับ เสร็จปั๊บตรงนี้สองข้างนี้เราใช้มือบีบ ออกแรงบีบ นะฮะก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับลิ้นชักจะหลุดออกมาแล้วอย่างนี้เลยนะฮะไม่ยากวิธีการเก็บก็เก็บเหมือนเดิมนะฮะ เราจะเห็นนะครับตรงนี้ ของ Camry นะครับ Toyota เนี่ย จะมีเดือยตรงนี้สองข้างบีบตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ บีบแล้วก็ดึงออกมานะครับ นะฮะอันนี้เราจะเห็นแผ่นกรองอากาศ นะ นี่นะครับ แผ่นกรองอากาศเราจะเห็นว่า ถ้ามันเลอะมันสกปรกมากเราก็ควรซื้อมาเปลี่ยน ใหม่เพราะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวกำเนิดลมพัดลมโบรโวหรือพัดลมที่ทำให้เกิดลมตัวนี้จะดูดอากาศภายในรถยนต์ดูดเข้ามา นะครับแล้วก็ผ่านกรองตัวนี้ลงมาข้างล่างแล้วก็ดันลมผ่านแผงคอยล์เย็นที่อยู่ข้างใต้นี้นะฮะ แผงคอยล์เย็นนะครับเนี่ยฮะพอจะเห็นไหมฮะข้างในเนี่ยฮะผ่านแผงคอยล์เย็นเข้าไปเพื่อส่งอากาศออกมา ทั้งโพรงนะฮะ ทีนี้ตรงช่องเนี้ยเราควรจะทำความสะอาดให้ดีๆทั้งพรมเช็ดเท้าอะไรพวกนี้นะฮะเพื่อตรงนี้มันเป็นแรงดูดลม ถ้าตรงนี้สกปรกหรือฝุ่นเยอะเราก็จะได้อากาศที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะฮะตัวแผ่นกรองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกรองให้ดีส่วนตรงจุดนี้เราไม่ควรฉีดโฟมล้างแอร์เข้าไปเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแผงคอยล์เย็นแล้วตรงนี้มันไม่มีท่อน้ำทิ้ง นะครับถ้าเราฉีดเข้าไปเนี่ยมันอาจจะรั่วไหลไปทำความเสียหายส่วนอื่นได้จึงไม่แนะนำให้ทำความสะอาดโดยใช้โฟมตรงจุดนี้วิธีที่ทำความสะอาดต้องมีพื้นฐานทางด้านช่างถอดออกมานะครับถอดพัดลมโบโวออกมาแล้วก็มาทำความสะอาด ภายนอก นะฮะโอเคครับก็มีตรงนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดส่วนวิธีการเก็บเราก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะเก็บเข้าไป นะ แล้วก็ปิดฝา นะตัวนี้เราก็ใส่ลิ้นชักเข้าไปเหมือนเดิม นะ ล็อกเลยง่ายๆตัวนี้เราก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองแล้วก็ปิด เรียบร้อยครับ หลังจากครบ1ชั่วโมงเราสังเกตเห็นได้แล้วครับว่าโฟมละลายหายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถทำการสตาร์ทเครื่องได้เลยผมก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเปิดแอร์โหมดแรงสุดเลยนะครับ เนี่ยฮะ จะรู้สึกว่าแอร์แรงขึ้นแล้วก็ มีกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วก็รู้สึกเย็นขึ้น นะครับรู้สึกเย็น นะครับ ในกรณีเกิดมีโฟมพุ่งออกมานะครับ ไม่ต้องตกใจ บางครั้งโฟมอาจจะยังละลายไม่หมด ก็เราก็อาจจะดับเครื่องยนต์ แล้วปล่อยทิ้งไว้สักอีกครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาสตาร์ทนะฮะอันนี้การทำความสะอาดลักษณะแบบนี้แผงคอยล์เย็นเราก็จะสะอาดได้จากเดิมเนี่ยประมาณสัก 5-60% นะครับด้วยวิธีนี้ แต่หากแผงคอยล์เย็นเรามีความสกปรกเยอะมากมากนะครับ เราก็อาจจะล้างหลายรอบหน่อยแล้วจะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดล้างมากๆแล้วมันยังไม่หายเนื่องจากว่าตัวโฟมเนี่ยมันสามารถทำความสะอาดได้ผลในระดับหนึ่ง จะสู้กับช่างที่เขาถอดคอนโซลยกคอนโซลออกมานะครับ แล้วเอาตู้แอร์เนี่ยแผงคอยล์เย็นเนี่ยออกไปฉีดล้างทำความสะอาด อย่างนั้นน่ะเทียบไม่ได้นะครับ ไม่สามารถทำความสะอาดได้ดีเท่านั้นนะครับ หรือเขาจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือส่องกล้องเข้าไปล้างนะครับ อันนั้นก็จะสะอาดเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ก็ต้องให้กับช่างผู้ชำนาญการที่เขามีความเชี่ยวชาญทำนะครับ หากไม่สะดวกใช้วิธีแบบรื้อใหญ่นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ผลดีทีเดียวเลยครับเนี่ยครับรู้สึกเย็นขึ้นชัดเจนแล้วก็ มีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะครับ ต่อมาเรามาล้างแผงคอยล์ร้อนหน้ารถยนต์นะครับ แผงคอยล์ร้อนซึ่งจะอยู่หน้ารถยนต์ อยู่ภายในกระจังหน้ารถยนต์นะครับ เห็นไหมฮะตามนี้อยู่ตามนี้นะตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ นะครับ ผมก็ได้เปิดกระโปรงรถยนต์ฝากระโปรงขึ้นมานะครับ ก็ถ้ามีช่องล้างทำความสะอาดก็สามารถฉีดตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ก็ควรระวังไม่ให้น้ำกระเด็นไปโดนภายในห้องเครื่องนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็เป็น Cotora Super Nano Foam สูตรเข้มข้น 2 เท่า เป็นน้ำยาล้างรถนะครับ สูตรเข้มข้น ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกได้ดี พร้อมทั้งเคลือบเงาสีรถไปในตัวทำให้รถดูฉ่ำเงา ลื่นฝุ่นไม่เกาะ จึงนำมาใช้สำหรับล้างแผงคอยล์ร้อนในรถยนต์และในบ้านได้อีกด้วย อุปกรณ์อีก 2 อย่างที่จะต้องใช้สำหรับการทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อนรถยนต์นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกระป๋องฉีดน้ำแรงดันของ Cotora นะครับ ซึ่งจะมีหัว ก้านอลูมิเนียม ซึ่งสามารถแหย่เข้าไปที่แผงคอยล์ร้อนหน้ากระจังรถยนต์ได้ง่าย สะดวกฉีดได้ทั่วถึงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีสายยาง สำหรับเวลาเราฉีดน้ำยาลงไปแล้ว หรือ ทำความสะอาดภายหลังจากฉีดน้ำยาแล้วนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้สายยางเราก็ใช้สายยางนะฮะ ถ้าไม่อยู่ใกล้สายยางเราก็เติมน้ำใส่ในกระบอกนะครับแล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาด โอเคครับ รุ่นนี้นะครับ เอาไปล้าง แอร์บ้าน ได้ด้วยนะครับ ทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น แล้วก็พัดลมกรงกระรอก ตัวนี้มีปุ่มกดอัตโนมัตินะฮะปล่อยมือเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ ปรับ ความกระจายน้ำพุ่งหรือเบานะฮะ อันนี้ผมเปิด auto อยู่นะฮะ ปิด auto นะครับ แรงดีนะครับไม่ทำให้ฟินคอยเสียหาย แล้วก็ไม่ค่อยไปนะครับทำความสะอาดได้ทั่วถึงอย่างแน่นอน หลังจากเราฉีดน้ำล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับน้ำสะอาดที่แผงคอยล์ร้อนไปแล้วเราก็มาเติมน้ำ นะครับ1 ลิตร เติมเข้าไปน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำประปาหรือจะเป็นน้ำบาดาลก็ได้นะครับ1 ลิตร โดยประมาณนะครับ โดยที่น้ำยาของเราเนี่ยใช้ได้ทั้งน้ำประปาและน้ำบาดาลเลยโดยที่ไม่ทำให้คุณสมบัติของน้ำยาเนี่ย ลดลงนะครับประสิทธิภาพก็ยังคงเหมือนเดิมผสมเข้าไป2ฝานะครับ ฝาหนึ่งเนี่ยก็คือ10 ml นะ2ฝาก็คือ20 ml นะ เราใช้ประมาณ2ฝานะครับกำลังดีนะฮะ ผสมเข้าไปแล้วก็ ใช้นิดเดียวครับเท่านี้ฮะเหลืออีกเยอะเลยขวดหนึ่งเนี่ย500 ml นะครับ ก็ หมุนเข้าไปนะฮะหมุนปิดฝา ปั๊บนะเราก็ผสมนะก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้น้ำยานะฮะเราก็ปั๊ม นะ ฉีดเข้าไปได้เลย นะฮะนี่นะฉีดเข้าไปเลย ข้างล่างเราก็ เลื่อนลงมาฉีดนะฮะ แล้วก็ฉีดน้ำยาทิ้งไว้สักประมาณ1นาทีนะครับลักษณะแบบบานนี้1นาทีจากนั้นเราก็เอาน้ำเปล่ามาฉีดล้างสะอาดครับหลังจากที่เราฉีดน้ำยาทำความสะอาดไปแล้ว1นาทีเราก็มาทำความสะอาดออกด้วยน้ำเปล่าโดยที่เราจะใช้สายยางก็ได้นะครับ ฉีดเข้าไปให้สะอาด นะครับให้โฟมให้ฟองมันออกนะครับ หรือในกรณีเรามีปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเราก็สามารถฉีดเข้าไปได้เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยการฉีดเนี่ยเราควรจะปรับให้มันกระจายอย่าให้มันพุ่งแรงเดี๋ยวจะทำให้ฟินคอยล์ล้มเสียหายนะครับ เราก็ทำการล้างน้ำยาออกนะฮะอย่างนี้ หลังจากเราล้างทำความสะอาดตามขั้นตอนข้างต้นแล้วนะครับแอร์ของเราจะรู้สึกเย็นขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนหากล้างแล้วแอร์ไม่เย็นขึ้นกว่าเดิมให้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีระบบอื่นที่ชำรุดเสียหายก็แนะนำเข้าศูนย์บริการให้ช่างตรวจเช็คครับ